สบายดีปะลุงพบกับสองน้องออนคือกับปะลุง
ต้องมาลุงนะแม่ปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มาแรงตัวนะ
เลย
บ่ไลค์
5,000 บ่
5,000
ป้าทุกงามใช่ไหม สบายดีพี่น้อง
ไปปะลุง
เขาจะมาขายหมักถั่วปะลุง ตาขึ้น <laughs> โตไปหมักส่งนะ กินมาหนึ่งมันปะลุง โอ้
เมื่อเด้อ เมื่อตำ คนละหมัด
เสเยี่ยม
ไปทางใดที่เราเอามาบางมด
กินมัน
สบายดีป่าลุงเขียนน้ำติ้ว
โอ้
เอาเข้าแล้วแม่นะ
ขึ้นได้ไหมเอามันมาสู่กินนี่
โอเคเอาหุบหน้าปกก่อน โอ้หลบคลิปบ่ลืมหุบหน้าปก
กระโตกเป็นมันปะลุงมุ้ยพยากเลย <laughs> ก็จะมาขายบักถั่วปะลุง
คุณแม่ย่า ไปไหนล่ะคะ
ผู้แม่ตาหากมาปะลุง
คือว่าเอาลูกเอาหลานขึ้นมาอยู่ได้ละบาทนี่บ่ตา
มาซื้อยาให้หลานว่าซั่นเจ้าเยี่ยมขึ้น
โอ้ยมาให้ยังน้ำตาลเนี่ยหวานเลย
เอ้
ใส่กระวานนะ
ย อะไรมดบ่แม่นนั่งพิษบ่อนบ่น่ะนะ
ไปก้างกันแน่นอนไปดีกว่า
ฮะ
ไปไปเอง
มันเป็นนั่งอยู่หามันสิบ่ง่ายตกเตียงใช่บ่
อย่าไปบ่มิดอย่าไป
นั่งดีๆเด้อค่ะ อย่ามันจะนี่นะ
เดี๋ยวปะลุงกินมันนำกันปะลุง
ไปมาเบิ่งข้าวหลังกล่องเฮา
ผู้สาวนี้ก่อนสันประเทศนะ
ไก่นี่บ่ กินจนวันนี้แตก
เอ๊ะ ป้อนป้อนบ่
เขาเรียกว่าท่านตายกัดนะกว่า
โอ้ยอย่าผู้สาวกัดมือนะ
โอ้ยเป็นน้ำมดได้ปะลูกเอ้ย
<laughs>
เป็นน้ำมดเลยสิป้อนโลดนะจับอะไร
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อแนวฝากนะ
ข้างอยู่จังสิโลด
อย่าได้มาให้เด้อหาให้น้องมีเด้อไปฝากนะ
เป็นน้ำมดเนี่ยป้อนเลยนะปะลุงเอ้ย
โอ้ยอย่าผู้สาวกัดมือยังบ่
เหมือนกันกัดพี่น้องอุตสาหกัดคนอื่นกัดนี่ เป็นน้ำมดนี่กัดบ่กัดจริงบ่เนี่ยอยากจะมากัดเท่านั้นแหละ
กัดยังแหละ
ป้อนกันนะแม่บ่
กัดมัน
อะไรน้ำตาลบ่มีประโยชน์บ่นั่นน่ะบ่
โอ้ยมีเพิ่มความหวานอีกนิดนึง
บ่ เออน่ะยังบ่หวานพออยู่
สบายดีปะลุง
บ่ตา
มันเยี่ยมไปหรอปะลุง
ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
เออนี่มันเยี่ยม อุตส่าห์ยับไปไกลเนาะกินจนเดือดลงมันยา
แล้วถามบ่มิดป้อนบ่ป้อนจักเทื่อซะเยี่ยม
มันเยี่ยมให้ที่
งอน
เนี่ย
งอนแล้วจะดิพาไปเงาะค่ะนั่นนะ
มาแล้วเนี่ย
ปอกให้กันนะแม่มิด อะไร
บอกเนี่ยเกิดเราเยี่ยมต้นเบาบวกมาปอกเลย
ปอกให้ผู้สาวกินนะแม่
อยากไปสู่น้องเยี่ยมคุดมันอยู่ปะลุงเอ้ยบ่เคยคุดจักเทื่อ
อืม แม่น
เยี่ยมซ้อนนะ
น้องเยี่ยมพาไปคุด
ให้น้องเยี่ยมพาไปสองคนเนาะ
มา
ไปคุณมัน
<laughs>
ขับรถไถน้ำหลังแล้วคันนั้นไปแก่เอามาเด้
ไทยน้ำ
แก่เอาคนนี่ได้มายันย่างมาบ่ฮอด
อ้าว
ก็เดี๋ยว
ย่างไปเลยๆเด้
จ้า
ไปไทยน้ำ ไทยน้ำไทยน้ำไป ทิ้งน้ำไทยน้ำ
กินบ่เป็นบ่รวยมันนี่นะกินจังได
เอา
ว่าถ้าเกิดมากินแต่มัน
เอา
ก็นั่นแหละ
ปล่อยพี่อ้ายงูลุงเอ้ย
บ่มีดปอกให้เซาเยียบนะแม่
ใส่เยี่ยมแล้วปอกเองเนาะใส่เยี่ยมหายเนาะ มันจะเป็น
ค่ะบ่ ใช่บอกกินอยู่บ่บอกก็คือ
กล่องคือมืดวะ
มันน้องเคยกินกาบมันเลย
ลง
อะไรเซาเยี่ยมอิ่มเลย
อิ่มก็หักน้องเยี่ยม
แค่นะบ่รู้เว้ยกินมัน
แค้นแล้วซะ
กินมันแหละแค่
กินมัน
เออมันจะอิ่มก็หักดีกว่า
แค้นแล้วบ่มีดบ่ปอกให้จักเทื่อ
โดนอะไรกินแต่เปลือกมันเนาะ
มันสิปอกให้เราคะแนนนี่
เนี่ย
ป้อนพ่อมาซั่นย้านมือเปื้อนซะเยี่ยมวะ
เปื้อนนี่บ่ได้ดำหน้านี่เกี่ยวว่า
บ่ได้เกี่ยวเขา
บ่ได้เกี่ยวข้าว
มัดว่าจะมาถือก็เลยแซวหลายแซวจะมาถือ
ยามเกี่ยวข้าวเพิ่นยังสิไปดำนาอยู่บ่
เจ็บคอลุงไง ออกหนึ่งออกออกทั้งหนึ่งลงมาซะ
ออกทางใด บ่มา
จะหน่อยว่าทั้งความหัก ออกแล้วความหมักก็คือเลย
เออ
น้องมดบ่ธรรมดาเด้น้องมดเจ้าไปลอยไปเมื่อคืนนี่เป็น
โอ้ยลิงในข้างบ้านน่ะ
หาคำ เจ้าไปหาคารมน้ำบ่ตาบ่จักเมื่อคืนหรือน้องบ่ตา
แม่นบอต้าซ้อนไหน
บ่ ไปซ้อนน้ำน้องบ่ตาบ่จักเมื่อคืน
<laughs> น้องนีดบ่ น้องนีดน้องมวยว่าซั่น
อ่า
เกิดนี่วะ
มดก็เสียหลายเด้อ
เราทำมันเกี่ยวกับส่วน
มาเช้าให้ไปเกี่ยวข้าวซอย
เกี่ยวแล้วบริมาได้อีกไร
ทุนนะ
ว่าเช้าได้
เอ๊ะ
จำมวยว่า
จับ จำเสียไป
เกี่ยวเขาแล้วว่าเจ้าบ่ต้องเมื่อเด้อบัดนี้
กินยังบอกกิน
ให้แม่เจ้าขายหน้ามาแต่งข่อยเด้อ
งานเขาแล้ว
คันนั้นนี่คันบ่มีดไปอันเกี่ยวข้าวซอยเยี่ยมแล้วบ่ต้องมาคือกันเด้อบ่
ว้าย โอ้ยน้องเยี่ยมมาให้เฮียนอีกก่อนน้องเยี่ยมมา
อื้อ
มันบ่
ให้เฮียนจบ
หือ
ต้องเยี่ยมบ่
น้องเยี่ยม
แม่นปะลุงเอ้ย
นะบ่นะน้องเดียวบ่นะ
แม่ น้องวัดกับน้องเยี่ยมมันบ่เข้ากันเลยปะลุง
สงสัยสิบ่จบแล้วล่ะเมื่อคืนก็โทรเว้ากันจนเบิดคืนเนาะ
เราบอกภาษานั่นนี่โอเจล่าถามไปเด้อ
เอ๊ะ
เป็นน้ำมันถามได้ดอก
โอเคโอเค ภาษาโอเคโอเค
เออนะ เมื่อคืนนี่ก็โทรคุยกัน
ว่าไปรู้จะไปเป็นน้ำมันเนี่ยเนาะ
จนผู้บ่าวรับปาโทรศัพท์ว่าซั่น
โอ้ยร่วมกันนั่นเทิงโพดปะลุงเอ้ย
ที่จะเอา
พุ่นน่ะ
ใช้ในพื้นที่จะเอา
ลมกันเทิงโพดว่าซั่น
จะให้เป็นน้ำมันโอ้ยบ่ลงเลย
จะต้องไปแคปเอาในวิดีโอนะรูปใจ
บ่ถ่าเด้อน้ำมันนี่
ใช้ตอนนี้บ่ได้บ่ได้
เป็นไง
ใส่ตัวใด
ถ่าแต่มือหาถ่าแต่วันเท่านั้นแหละ
โอ้
เอ๊ะเต้
เจ้าอ้า ว
แก่หยั
เรียนยัง
แหม
ลอง ได้
เอาเมียบลูกว่าซาน
พูนบ่
น้องมดอยากได้เมียเลย
น้องมดน่ะอยากได้เมียแล้วปะลุง
อยากกินก็
ยามหนาวอยากเป็นเมียแล้วบ่ลูกเอ้ยบ่อยากกอดหมอน
ว้าเด้อ
แหน่เด้
โอ้เมียบ่คือวัยรุ่นไหน
บาเด้อบาเด้อ
เฮ้ยมื้อแรกเขาก็สิไปเฮือนโตแหละคันนี้สิไปกอดหมอนนำโต
เออ
เออเต้แม่นซะบ่
เออเอามาเพียกศพ
มันหวานเกินว่ะ
บ่ว่ากินแล้วจ้ะ
น่ะ ลุงเยี่ยมเพิ่นอิ่มแล้วเว้ย
บ่ตายจะเกิดบ่เรีย
บ่แม่นว่าอีบได้ถ้าให้บ่าวมีดป้อนได้ถ้าให้บ่าวมีดแก้ให้ได้นะ
ถ้าบ่มีพ่อบ่ป้อนก็คือจะบ่กินมันเดียว
เออ ถ้าให้บ่าวมีดแก้ให้ได้นะ
เป็นมอดได้เนาะผู้สาวป้อน
เอามึงดูนะเอามึงดูนะลอง
ก่อนมึงนี่
ว่าลูกเคยเป็นน้ำมันนี่ผู้สาวบอกให้ป้อนป้อน
ตายแล้ว
เออ
หวานล่ะ
ป้อนเหรอตาม
ปลาหมิดกับหาตำเลยมันสู่ชาวกินเลย
ที่ออกไปส่ง
ไม่ตำเลย
เรา ไปเอาตำเลย
อยากติดตามผมหักว่าซั่น
เอ้ยมีบ่
เขา ว่าแซ่บไหมเนาะตำอะไรเนาะ
มีขอยหักกันเด้อขอยหักกันเด้อ
ตามหยัง
น้องแกน
ใส่พวกนั้นนะ
ฮะ
แซ่บบ่
ตามหยัง
จัก
รอก็ได้
โอ้ยบ่ตาบ่เอาก็ได้กินมันนี่ก็อิ่มไปจนฮอดสิได้แล้วบ่ตาบ่ะ แน่นท้องแน่นความรัก
อาบน้ำดูทางไหน โอ้ยอะไรก็ได้ เออไม่ได้เขาจะบอกแบบ สิ่งกันบอกกัน
ซิมกันว่าซั่น
บ่ต้าสิออกไปทางดำว่าซั่น
บ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลย
บ่ต้าว่าสิออกไปทางดำมื้อแลง
บ่กินข้าวบ่
เฮ้ย
แหม
เอ้อ
แม่นบ่แม่นผู้จะก็ออกว่าจัก
แน่แท้
เดี๋ยวออกทางด้านก่อนดูก่อนกันนะ
สายลมเย็นเนาะ
รู้จักเกาะ
สายลมเย็นเถอะนะ
รู้จักเกาะมียังรู้จักเกาะ
แหม
เอ้อ
มีป่าไม้ ลมธรรมชาติ
เนาะ มีภูมีเขาหั้นแหละมีภูมีผาหั้นแหละ
อยู่ที่หน้าบ้านใกล้ไปซื้อเอ็มร้อยนะเขาเจ้ากวนละ45 บาท
พูนนะ
กว่าสิ
เกือบ50 บาทเอ็มร้อยบ้านเฮาเหลือ 15 บาท
บ่ลุงก็อยากยอมนะบ่ลุง
พูดละเกือบ50 บาท
เพื่อนหายบ่
เบี้ยกวด15,000
มันแซ่บเขาอะเบียร์นั่นน่ะเขาขายให้
เบี้ยกวด 50 บาท มันมีพิตตี้หนังไก่เลย
เอ๊ะเต้
เออ
อะไรต้องมีดอิ่มเลย
แค่เลยไปรู้
แค่ว่าซั่น
แค่คนมาก
แกะแล้วบุกินเอาให้เช้าเช้าบอกกินตั้งตึกเลย
เอาไว้ผู้สาวสาวบ่กินว่าแค่เลยซะบ่
แม่โอ้ย
แอน ถ้าบ่เสียลองกินดูดูว่าปอ
เจ้าก็บอกแค่จังเนาะ
<laughs> หีปอกมีดหีปอกคะแนนในมีด
เจ้าบ่แค่เจ้าลองดูฮะ
มันเป็นสาวปวดลงมาเลยเป็นมัน
เออเต้น้องมดน่ะใด
แม่นบ่ลูกเอ้ย น่าจะมีผู้สาวป้อน
คืน
เออ
ต้องน้ำมันป้อนผู้สาวก่อนจ้ากะ
แท้น่ะบ่ไปขุดให้ผู้สาวมาโปะ
บ่ให้เจ้าคุณป้อนให้เนาะ
ว้า
เอ๊ะเด้
พาผู้สาวไปขุดติกันน่ะพาน้องนินไปขุด
ไว้ไปเพื่อนน้องมา
เออว้า
เอ๊ะเด้บัดน้องนิดไปหาแล้วกอดกกเสาจนกกเสาอันนั้น จนกกเสาเหลื่อม คือบัดบ่เห็นหน้าแล้วคือเว้าเก่งว่าซั่น
บ่รอน้องนิดเด้
เอิ้นเองเนาะ
ตัวนี้ของฉันเอาหน้าตาไปก่อนลุงเลย
เอ๊ะเด้ มาฮอดนี้ก็สมมาพระควรเนาะป้าลุงเราสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
มีเงินก็ได้เลย
โอ้ยมื้อแลงสิไปเฮียนอยู่
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนเด้อป้าล
เอ้ย
ติด
ช่อุ
ง
ตามช่อง
งลุงนั่นเด้อพ่อลุง
น้องนิดน้ำปลาลู
ขอบคุณล่วงหน้าสบายดี
อืม